ถ่ายเลย ยิ้มหน่อยสิหันหลังให้เหรอ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่องอลิสาเครา Channel นะคะก็จะพาทุกคนมาร้าน
ขอบคุณที่ลืมเริ่มต้นทานที่ร้านยำหมูยอไข่เค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดยำกุ้งสุก
After ยำนะคะมาทานยำแซ่บๆกันที่ร้าน After ยำนะคะ
กุ้งสุกเป็นกลางที่อ่านมาเนี่ยเป็นปลาร้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปูม้าร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งแล้วก็รวมเบอร์ปลาร้านะจ๊ะที่รักนะจ๊ะกลับบ้านจะเป็นยำไส้กรอกยำพัทยานะคะ afteryum พัทยาค่ะเปิดให้บริการในเวลา 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะและหยุดให้บริการในทุกๆวันอาทิตย์นะคะเราปรับเปลี่ยนวันหยุดจากวันที่ 10 20 และ 30 ของทุกเดือนมาเป็นทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ และทุกๆวันที่ทางร้านรู้สึกอ่อนล้าและอ่อนแรงนะคะหากวันไหนทางร้านรู้สึกเหนื่อยจะประกาศให้ทราบ ผ่านทางเพจ afteryum ล่วงหน้า 1 วันค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะ afteryum จัดเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะสามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีเอ็กต้าได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะแต่รบกวนขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านด้วยนะคะสำหรับในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมนะคะโรตีพรีเมียมจากร้านอัลตาเรสรวมถึงขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณและผลไม้สดคุณป้าทั้งหมดนี้ขวามือเช่นกันค่ะอาฟเตอร์ยำขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะเนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันนะคะลูกค้าจ๋าเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนนะคะเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ แล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของไม่ ว่าอาจจะทำให้เกิดการหยิบของผิดพลาดนะคะ ข้อที่2ค่ะลูกค้าค่ะถ้าเกิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะประกาศเรียกชื่อลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถนั่งรอดื่มน้ำเย็นๆได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ข้อที่3ค่ะ กรุณาเช็คของตัวเองนะคะ ทุกๆออเดอร์ให้ครบนะคะ ถ้ากลับบ้านไปแล้วนะคะ มีของขาดหรือของไม่ครบ แล้วแจ้งมาทางร้านนะคะ ทางร้านขออนุญาตไม่แสดงความรับผิดชอบทุกกรณีนะคะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบของให้ครบก่อนออกจากร้านนะคะ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสในการรอนะคะ หาเกมเล่นดื่มน้ำเย็นๆ กินขนมรอได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องอลิสาเครา Channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน After ยำนะคะ มาทานความแซ่บกันที่ร้าน After ยำนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกท่านกำลังรับชมนะคะช่อง YouTube ช่องอริสาเครา Channel ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าดูคลิปนะ
เดี๋ยว วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะชินละ
ชินแล้ว
ชิน วันแรกหนูยอมรับนะว่าเห็นบิลเยอะๆเรารู้สึกแบบเฮ้ยเพราะปกติทำกินที่ร้านอย่างเดียวกินที่ร้านก็จะเต็มที่ก็มากสุด10บิลไอ้10ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยพอเรามาแบบได้มาทำกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้เยอะนะแต่พอตอนนี้เราก็ชินแล้วค่ะทำได้แบบชิวๆสู้ตาย
อ๋อสู้ตายอยู่แล้วค่ะ ดุจดิวเก่งมากเก่งอยู่แล้วค่ะ สามารถทำ
สีทนได้
<laughs> สีทนได้
แต่สิ่งเดียวที่สีทนไม่ได้เลยคือฝน สีกลัว กลัวฝน
ใกล้จะถึงแล้วน่ากลัวมากเลย
ใช่ค่ะ
ต้อง
ทุกวันนี้หนูลุ้นตลอดเลยจะตกตอนไหนจะตกยังไง
เราสามารถเอาร่มมากางได้ไหมคะ กินไปแล้วเราเอาร่มมากางร่มใหญ่ๆหน่อย
เรากำลังคุยกับคาเทคอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่า จะ ยังไง คุณน้ำอ้อย ชุดแรก น้ำอ้อยเป็นสาวแล้วในชุดที่หนึ่ง
นวดที่ <laughs> น้ำอ้อยเขาตลกนะเนี่ย
น้ำอ้อยเขาเป็นน่ารักค่ะ
อืม
ทำงานดี ส้มก็ทำงานดีน้ำอ้อยก็ทำงานดี
มือขวา
มือขวาน้องส้ม
มือขวาน้องส้ม
มือซ้ายน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
คนนี้เงินเดือน8ล้านคนนี้เงินเดือน10ล้าน
โอ้โห <laughs> ตั้งไป
อันนี้ชุดที่2นะน้ำอ้อยตรงนี้นะ3ชุดรวมเวอร์นะคะ
ทำไมได้น้ำอ้อยได้น้อยกว่าคนนั้นล่ะ
อะไรนะคะ
ทำไมน้ำอ้อยได้น้อยกว่าน้ำส้ม
อ้อยทำไม่ค่อยดีน้ำส้มทำ
อ๋อ
แม่นี่ลูก
ซูมหน้าเลย
1 2 3 4 5 6 6กล่องเล็กกับ3รวมเวอร์ครบ
ทำอะไรมาไปทำอะไรเข้ามา
2 4 6 3 เวอร์จ้ะ
3 รวมเวอร์
โดนตัดเงินเดือนแล้วค่ะน้ำอ้อย
อุ้ยลืมบอกเลยว่าอันไหนไม่ล้าอันไหนยังไง อ๋อบอกแล้วนี่ถูกแล้ว อันนี้ไม่ล้านะอันนี้ไม่ล้าโทษทีอันนี้ไม่ล้า2อันกุ้งสุกไม่ล้า2อัน ไม่ใส่พริกเลย
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่
หมูยอ1หมูยอไข่เค็ม1
เคาน์เตอร์ของน้องดุจดิวนะคะน้องดุจดิวก็จะทำ
หมูยอ 1 ยำไข่แดงเค็ม
รับทำกลับบ้านนะคะ
อ๋อยำไข่แดงเค็มก็คือ
นี่นะคะน้ำคาราเมลของทางร้านนะคะ เตรียมรับมือเป็นสูตรของทางร้านค่ะแล้วก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ ทานด้วยกันแบบ
ดีลูกค้าไม่ใส่พริกเราก็ต้องล้างกะละมังนะคะ
อ๋อค่ะล้างทุกครั้งเลยใช่ไหมคะถ้าลูกค้าไม่ใส่
เผื่อบางที ใช่ค่ะเผื่อบางทีเด็กทานเราไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ทานหรือเด็กทาน
ใช่
เราก็ต้องล้างไว้ก่อนเผื่อบางทีสั่งไปให้ลูกกินเนี่ยค่ะโอ๊ย ดีนะ
แป๊บเดียวมันชินมือเนาะ มันเผลออะ
มัวแต่แบบแหม
เออมัวแต่คุยนะคะ
ปล่อยอยู่นั่นแหละ
ทำไมวันนั้นเนี่ยวันนี้อารมณ์ดีจังเลย
อะไรนะคะ
ทำไมวันนี้อารมณ์ดีจังเลย
ไม่จริงๆอ่ะแบบ เราก็ต้อง
ที่บอกได้ครบแล้วเหรอ
ยัง
จะพูดว่าไง เราก็ต้องแบบสนุกสนานเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือพี่แจ๊ดหรือพี่แอนหรือว่าพี่ดัมมี่เองอ่ะ มาแน่นอนว่าทุกคนไม่ได้ต้องการมาแบบ
ใช่
พี่ค่ะ ถูกไหมเราก็ต้องมาแบบอ๋อดีครับพี่เป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
ยำไส้กรอกเพิ่มหมูยอหนึ่ง
คือมันไม่ใช่เพราะว่าหนูเสแสร้งให้มันดูแบบเอ้ยทำไมอารมณ์ดีแต่คือเราอยู่ตรงเนี้ยค่ะเราก็ต้องแบบ
หนึ่ง
ส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้า
ค่ะ
อย่างพี่แจ๊ดอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือพี่แจ๊ดก็เหมือนเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นส่วนหนึ่งของร้านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้
โอ้ แม่
หนูขำๆนะทุกคนอย่าคิดมากหนูเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะเป็นคนแบบ ตลกตลก ชอบทำให้คนอื่น หัวเราะ
อืมดีค่ะ
ค่ะ ใช่
ได้มาทุกวันจะได้มีเสียงหัวเราะกลับบ้านทุกวัน
แล้วเป็นสายแบบขบขัน ถ้าใครที่เคยรู้จักหนูจะแบบจะรู้ว่าแบบดุจดิวมัน
อะไรนะ
ชอบพูดอะไรตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ค่ะ
คือหนูไม่รู้ว่าจะทำให้ชีวิตเครียดไปทำไมเพราะว่า เอาจริงนะ
แม่ใครมาไอเอามายำเลย เอามายำเลย ไล่กับว่ามีเวลาตอบเข้ามาอีกคือเก่า
ใช่ ไม่พลิกสองอัน กุ้งสุกสอง
ทำไมวันนี้น้ำอ้อยคิ้วหนาจังเลยอะไปเขียน
อะไรนะคะ
<laughs> น้ำอ้อยทำไมวันนี้คิ้วหนาจังเลย สวยด้วยวันนี้ค่ะ
เอาจริงๆนะหนูไม่เคยคิดว่าแบบ หนูจะมาถึงจุดที่แบบมีพนักงานมีอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูรู้สึกแบบ รักทุกคนเลยนะจริงๆ อันนี้ไม่ได้ตอแหลนะหนูแบบมันมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆแบบรักอยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ
นาน
เพราะเมื่อก่อนเราทำงานประจำ
ค่ะ
เป็นแบบ
เมื่อก่อนทำงานอะไรคะ
เป็นนางโชว์ค่ะ
แล้วมี
ที่บริษัทอาคาซ่าคาบาเร่โชว์
อย่างเดียวเหรอคะหรือมีอย่างอื่นด้วย
ก็คือพอเป็นนางโชว์แล้วก็พอแบบ เลิกจากโชว์คาบาเร่อย่างเงี้ยค่ะก็ไปโชว์ตามผับต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่วงนั้นด้วยความที่ว่า มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเรามันไม่ได้ไม่ต้องสู้นะคะตอนนั้นก็ยังต้องสู้อยู่แต่ว่าชีวิตมันก็พลิกผันไปเรื่อยๆ
อืม
หนูจะแบบ หนูจะทำทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต
อืม
ก็ตอนนั้นทำอะไรได้หนูก็ทำอะค่ะเป็นนางโชว์ โชว์ตามผับต่ออะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็โชว์อย่างเดียว ตอนนั้นด้วยความที่ว่าเราอยู่ในสถานะของ เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างไม่เข้าใจคำว่าไม่เข้าใจหัวอกของคำว่า นายจ้าง พอวันนี้เรามาอยู่ในสถานะเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เขาน่าจะรู้สึกรักลูกน้องทุกคนคำว่า หัวหน้ารักลูกน้องอ่ะคือรักจริงๆเพราะวันนี้หนูได้สัมผัส
ปูม้าสดแล้วก็ต้องใส่น้ำยำเข้าไปเลยนะคะจะได้
ทั้งสองอย่างแล้วเคยเป็นลูกน้องก็เป็นแล้ววันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นแล้วก็รู้สึกได้ว่าเราทำไมเราถึงแบบ
กล่องที่กล่องนะคะ
เอ็นดูเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะ
กล่องอาฟเตอร์ยำนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดไม่เจอที่ภาพนะคะแสดงว่าไม่ได้ออกมาจากที่นี่นะคะ
ดีใจ
ดีเนาะลูกน้องได้มีหัวหน้า นิสัยแบบเหมือนดุจดิวอ่ะ
จริงหนูแบบ หนูรักทุกคนเลยอ่ะ ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ได้ยินบอ
ได้ยินแล้ว ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
ซึ้งไหม
โอ้
เหรอ
เนี่ยหันน้ำอ้อยหันมาทางนี้ถ้าน้ำตาจะไหลหันมาทางนี้กล้องจับอยู่ตรงนี้
1 2 3 4 8 กล่อง
เอามาอะไรจังเลยเจอเจี๊ยบยังไม่ได้หรอ คิว2ไม่ใช่หรอ นี่คิว1ยังไม่ครบเลย
เรื่อยๆนะคะ
ทะเลาะกันเองซะงั้น
เช็คของให้ครบนะจ๊ะพี่จ๋า
รู้ได้ไง รู้เมื่อกี้แอบถ่ายแล้วขออนุญาตด้วยนะคะ ออเดอร์ของเจี๊ยบไป แทนต้องขออนุญาตเจี๊ยบด้วยนะ
บินใหม่แล้วนะ
มันจะเบอร์เริ่มหมด
ครบยังครบยัง ยังเหรอ
ของมาเลี้ยงเร็ว ของมาเลี้ยงเลย
น้องพลอยอยู่ตรงไหนอะ หิวแล้ว วันนี้สั่งห่อกลับบ้าน
อ๋อทำไมไม่ทานที่ร้านนะคะอยากเปลี่ยนบรรยากาศเหรอพี่แจ
นางไม่อยากนั่งนางไม่อยากนั่งคนเดียว
๊ค
ไอ้แอนมันไม่นั่งต้องโทษไอ้แอนไง
นี่ไม่นั่งไง โอ๊ย ทำไมต้องมาโทษหนู
ก็ไอ้แอนมันไม่นั่งอ่ะ
หนูมากินคนเดียวหนูยังกินเลยพี่แจ๊ค
ทำไมเธอไม่นั่งอ่ะ ทำไมเธอไม่นั่งอ่ะแก้ตัวมา
เอาก็หนูไม่อยากนั่ง
หก กระเทียมหก โอ้
เหรอ เออใกล้ๆก่อน ลืมไปว่า ต้องสั่งขนมจีนไปกินกับคอหมู มันถึงจะปั๊วปะ
แบบกลัวป้าบอก
อืมมันเข้ากันแหมขนมจีนกับข้าวหมูอะแล้วก็หอมนะแล้วก็น้ำยำ
ไส้กรอกสองไข่ไส้กรอกสองหมูยอสอง
แม่ดูโคตรน่ารัก
ไปบอกนะปูบอก ไม่ต้องเอากลับ
ค่อยมารับพรุ่งนี้
เออ
เอาขายยำด้วย
ร้องแน่ อยากมีลูก
อยากมีลูก
เอาจริงๆนะคะพอแบบเห็นเด็กอะอยากมีค่ะแต่พอเราได้สัมผัสของคนที่เขาเลี้ยงลูกจริงอะ
อืมเหนื่อย
เหนื่อยมากว่าเด็กแบบ
แต่ก็มีความสุขนะเหนื่อยก็มีความสุขอืม
ใช่ไหมคะ เด็กเขากินนอนไม่เป็นเวลาเนาะ
ความสุขคนละแบบ ใช่ค่ะ
อยากตื่นตอนไหนก็ตื่นอยากนอนตอนไหนก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อะไรนะคะ
มันไม่ใช่ไหวแล้วมั้ง
ชอบเลี้ยงแบบแบบเบาะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังแบบอ้อแอ
ไหวจะ เออ ประมาณ2 ปีเนาะ2
โอ
ขวบอะไรเงี้ย
้ เด็กเห็นแล้วแบบ แล้วเด็กก็จะมีกลิ่นหอมๆของเด็กอย่างเงี้ยค่ะชอบดม
ใช่กลิ่นน้ำหอม เสียดายเนาะ อย่างนี้ก็ไปรับเลี้ยงเด็กคนอื่นมาเป็นลูกเราก็ได้
เดี๋ยวรอนี่แหละค่ะรอเลี้ยงเหลน
ลูกสาวอะไรนะน้องสาวเออ
รอเลี้ยงเหลนค่ะ ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะ ขณะนี้กำลังรับชมช่อง arisakaylachannel
เยี่ยมมากค่ะ
และขณะนี้กำลังรับชมช่องพี่ดัมมี่อยู่นะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่เคาน์เตอร์ ไก่ทอดนะคะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง arisakaylachannel ด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีคอหมูทอดสองชั้นทอดนะคะ
จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆ นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะชิ้นโตๆใหญ่ๆ
เจอกันคลิปใหม่ค่ะ